รู้ไหมว่าตอนนี้โลกกำลังอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะครับชาวไทยมิธเพราะเมื่อวานนี้อิสราเอลเพิ่งเปิดฉากโจมตีอิหร่านก่อนเลยครับทั้งระเบิดฐาน IRGC และถล่มโรงงานยูเรเนียมกลางกรุงเตหะรานจนราบผลคืออิหร่านสูญเสียผู้นำทหารระดับสูงหลายคนรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ที่เคยขับเคลื่อนโครงการนี้มาอย่างเงียบๆและไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นอิหร่านก็ตอบโต้ทันทีครับยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลไปกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบลูกแม้จะถูกระบบป้องกันสกัดไว้ได้เยอะแต่บางลูกก็หลุดเข้าไปถึงเทลอาวิฟทำให้พลเรือนบาดเจ็บกว่า หกสิบ คนและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแอดว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งธรรมดาแล้วนะครับแต่มันคือการเปิดฉากซัดกันตรงๆครั้งแรกระหว่างสองประเทศที่เคยเล่นใต้ดินมาหลายสิบปีแล้วแอดอยากให้ชาวไทยมิธลองคิดตามดูนะครับว่าสงครามที่มันเริ่มต้นแบบนี้มีสิทธิ์จะลามไปไกลแค่ไหนมันจะกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์หรืออาจเลยไปถึงสงครามโลกเลยหรือเปล่าย้อนไปก่อนหน้านี้อิหร่านกับอิสราเอลไม่ถูกกันมานานแล้วครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่อิหร่านเปลี่ยนมาเป็นรัฐอิสลามจากพันธมิตรกลายเป็นศัตรูและอิสราเอลก็กลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่อิหร่านอยากลบออกจากแผนที่แอดว่าไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับที่ประเทศหนึ่งพูดเรื่องลบอีกประเทศออกจากแผนที่นั่นคือระดับความเกลียดที่สะสมมาอย่างยาวนานฝั่งอิหร่านก็ไม่เคยหยุดสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธอย่างฮามาสหรือเฮสบอลเลาะห์เลยส่วนอิสราเอลก็สวนกลับโดยการลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์อิหร่านอยู่หลายคนเป็นเหมือนสงครามเงาที่สาดกันไปมาแต่สิ่งที่ทำให้อิสราเอลทนไม่ไหวจริงๆก็คือรายงานล่าสุดที่บอกว่าอิหร่านกำลังจะมีวัสดุนิวเคลียร์พอสร้างระเบิดได้ถึงเก้าลูกพอการเจรจานิวเคลียร์ล้มเหลวอิสราเอลก็ไม่รอแล้วครับส่งทั้งเครื่องบินรบและโดรนเข้าไปถล่มแบบที่ชาวโลกยังไม่ทันตั้งตัวที่น่าสนใจกว่านั้นคือมีชาวอิหร่านบางกลุ่มถึงกับออกมาขอบคุณลุงเนทันยาฮูเลยครับเพราะในสายตาของพวกเขา IRGC คือองค์กรที่กดขี่คนอิหร่านเองมานานแต่อิหร่านในฐานะรัฐจะยอมเฉยได้ยังไงครับคืนนั้นเองขีปนาวุธถูกยิงตอบโต้ทันทีและตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็กำลังเคลื่อนไหวเตรียมการรอบใหม่กันแบบไม่พักแอดอยากจะถามชาวไทยมิธเลยครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะจบตรงไหนแล้วจะมีใครกล้าใช้นิวเคลียร์จริงๆไหมครับอิสราเอลมีระเบิดนิวเคลียร์อยู่แล้วแต่เขาจะใช้ก็ต่อเมื่ออยู่ในภาวะสิ้นชาติเท่านั้นแต่อิหร่านล่ะถ้าการโจมตียังไม่หยุดแอดกลัวว่าอิหร่านจะเร่งสร้างระเบิดนิวเคลียร์ให้ได้เร็วที่สุดและถ้าเขาทำสำเร็จเมื่อไหร่อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ไม่ได้ลามแค่ตะวันออกกลางแต่จะพาโลกทั้งใบเข้าสู่ศึกที่เราคาดไม่ถึงดังนั้นถ้าชาวไทยมิธอยากรู้ว่าใครจะเข้ามาร่วมวงนี้อีกหรือเรื่องนี้จะไปจบที่ไหนติดตามไทยมิธไว้ให้ดีนะครับเพราะแอดจะพาไปล้วงลึกทุกประเด็นทั้งที่ใครไม่พูดและที่เราทุกคนต้องรู้ให้ทันก่อนมันจะสายไป